วีระคาร์เซอร์วิสครับ Mercedes-Benz นะครับ E300 bluetec hybrid นะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูนะครับ คันนี้เลขไมล์260,000ไฟ engine โชว์อาการเกียร์ มีอาการเกียร์รวนนะครับ เกียร์รวนนะครับเดี๋ยวเราเช็คดูเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรียกวินนะครับ E300 bluetec hybrid นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คดูนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับเกียร์นะครับ อาการ บางเช้าๆบางทีเข้าเกียร์ถอยไม่ยอมถอยนะครับ บางครั้งวิ่งไปเกียร์ก็ไม่เปลี่ยนนะ1 2 3ได้เท่านั้นนะครับ ไม่ขึ้นไปมากกว่านี้นะครับ Healthy Report มันจะนานไปไหมเนี่ย เอาตรงๆเลยอ่ะ ECM TCM นะครับเดี๋ยวต้องค่อยตรวจ Healthy ดีดูทีหลังนะครับ อันนี้เอาไวๆก่อนนะเอาไวๆก่อน พอถ้าตรวจทั้งคันนี้ก็จะลำบาก Oil Pressure Control Switch C Electrical File P0870 Oil Pressure Sensor Oil Pressure Sensor อ๋อ Switch C นะครับ Switch C E300 bluetec hybrid นะครับ เกียร์เปลี่ยนบ้างไม่เปลี่ยนบ้างเป็นบางครั้งนะครับ Oil Pressure น่าจะเกิดจากการ leak ในระบบนะครับ leak ในระบบ O-ring เกียร์ ลูกสูบเกียร์นะครับ อาจจะแข็งตัวหรือตัวเซ็นเซอร์ เสียเองนะครับเซ็นเซอร์ pressure นะครับ วีระคาร์เซอร์วิส Mercedes-Benz นะครับ E300 bluetec hybrid นะครับ อาการเกียร์ บางครั้งเข้าเกียร์ไม่วิ่ง ถอยไม่ยอมถอยเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับ เดี๋ยวตรวจเช็คให้นะฮะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ว่าจะต้องทำ จะซ่อมกันแบบไหนนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสโทรศัพท์ 0809314252 ครับ